สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาให้เลยกระตั้ง การเล่นเรื่องค่ายวิธีการผลิต100 บาทก็เจอได้นะครับ ก็คือผมเปิดบัญชี เพื่อนๆที่เจอการผลิตก็โอนเข้าบัญชีของผม100 บาทก็เจอได้ ทุกคนมีสิทธิ์เจอนะครับ ทุกชุมชนของประเทศไทย ก็คือเจอแล้วก็ผลิตใจเองก็ขายได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ กระตั้งประหยัดน้ำ สำหรับเปื่อนไม่แต่เพิ่งเจอกันก็ให้มาเลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้การแยกชิ้นการประกอบก็มีอยู่ในวิดีโอในช่องของผมแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ฝนตกก็เลย มาคุยเรื่อง ค่ายวิธีการผลิต100 บาทก็เจอได้ ก็เดี๋ยวไปเล่การใช้งานให้เปิดเล่การใช้งานนะครับ ระบบน้ำของกระตั้งก็คือระบบน้ำช่องชั้นนะครับ ก็คือ ตัวข้างนอกนี้ป้องกันมดแมลงขึ้นทำลาย ก็เปิดน้ำมาจ่าย น้ำก็ประมาณ3 ลิตร เปิดน้ำมาจ่ายรดต้นผักก็คือน้ำจะกลับไปเก็บไว้ข้างใน เก็บไปที่เดิม ก็ทางด้านข้างในนี้ก็ มีตะไคร่ร่องแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูกผักได้เลยซึ่งการแยกชิ้น การปลูกก็คือ ใช้ระบบน้ำ การนี้อะไรน้ำตัวข้างใน นี่อะไรน้ำตัวข้างในนะครับ เดี๋ยวเห็นติดต่อน้ำนิด การจ่ายงานก็คือน้ำจะกลับไปเก็บในที่เดิมนะครับ นี่สมมติว่าเราตอนปัก การน้ำท่วมเกินแต่ เปิดมาจากข้างหลังก็ใส่ขึ้นไปทางนี้ได้นะครับ ก็โดยธรรมชาติจะออกแบบตรงนี้มันไล่กลับไปทางเดิมแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้มก็คือถือว่าไม่ถือ ก็ ให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์บอกต่อกันนะครับ ก็ ทุกคนสามารถผลิตกาค่ายได้ ในชุมชนของตัวเองนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้ ก็ในส่วนของผมออกแบบกับผลิตก็คือ ถ้าเพื่อนๆซื้อ100 บาทก็ซื้อได้กระจายกันตัวประเทศไทยก็คือ ผมก็ผมมีรายได้เข้ามามั่งก็คือคงจะ ก็สะดวกขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ